เริ่มหลายเริ่มหายไปทีละคนสองคนนะคะตอน <laughs> น้องๆน้องๆเกาะกลุ่มกันไว้นะคะโอ้ตายแล้วพี่นิวพี่นิวอ้ายรู้สึกว่าตรงนี้มันเอ็นเอียงอะว้าย ฮัลโหลสวัสดีค่ะยูฮูกลับพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะใน AVA Game เนี่ยนะคะ วันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง ใน map ที่เอาชีวิตรอดจากคุยเด็ดอะน้องๆบังกล้องอะใน map ที่มีชีวิตว่าเอาชีวิตรอดจากธรรมชาตินั่นเองนะคะยูฮูก็วันนี้ก็มีน้องๆมาร่วมเล่นด้วยมากมายเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะเราก็มาเล่นกันนะคะอ่ะตอนนี้เราก็รอเข้า map เลยนะคะยูฮูโอเคตอนนี้เราก็รอกัน โอเคค่ะ map ต่อไปนะคะคือ Party Palace นั่นเองนะคะ เป็น map ที่ชื่อว่าปาร์ตี้โอ้โหสถานที่ปาร์ตี้ของเรา เย้ น้องๆมากันเลยค่ะ โอเคค่ะเราก็มาดูกันว่าสถานที่ปาร์ตี้ของเราวันนี้นะคะ มันจะมีภัยพิบัติอะไร โอ้โหดูสิคะมีเครื่องเล่น มีไวกิ้งด้วย พี่นิวฮะ ผมอยากเล่นไวกิ้งฮะโอ้ขึ้นมาเล่นกันเลยเหมือนชักอึ๊บโอ้โหหมุนไปเลย เย้อึ๊บว้ายโอ้พี่นิวกลัวไวกิ้งมากเลยนะ แต่พี่นิวก็อยากเล่นนะเหมียวช้าไม่เห็นจะน่ากลัวเลยอะโอ้โหโอ้ดูนะคะน้องๆมาเล่นกันเต็มเลยนะคะโอ้แต่แล้วตอนนี้ที่ว่างไม่พอนะ <laughs> ไปโซนอื่นก่อนนะคะโอ้เสียวไส้มากโอ้ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่มีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นนะ เราก็เล่นไปก่อนแน่พี่นิวฮะโอ้โหดูคนนั้นสิฮะเขายืนเลยฮะเขาไม่กลัวเหรอฮะนั่นสิเหมียวช้าอุ้ยมาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็หาที่หลบภัยดีกว่านะคะ ไม่ไว้ใจแล้วเราไปหลบในร่มกันดีกว่า นิวว่า มันคืออะไรอ่ะว้ายน้ำท่วม มันคือน้ำท่วมนะคะโอ้โอ้ตายตายน้ำท่วมยังไงล่ะเนี่ย ต้องขึ้นที่สูงนะคะตอนนี้จะตายแล้ว ต้องไต่ขึ้นที่สูงนะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหตอนนี้คือน้ำท่วมนะคะโอ้ยมาแล้วมาแล้วน้องๆน้ำท่วมน้ำท่วมโอ้ตายแล้ว โอ้ยเออเออขึ้นไปขึ้นไปนะอย่าทำมันหล่นนะโอ้โหตอนนี้มันคือน้ำท่วมนะคะตอนนี้โอ้โห เกือบตายแน่ <laughs> พี่นิวฮะผมกลัวแต่ละด่านที่พี่นิวพาผมเข้ามาเล่นน่ากลัวทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยเหมียวชาร์จเราก็ต้องชีวิตมีความตื่นเต้นสีสันบ้างสิโอ้ยตอนนี้น้องๆขึ้นมากันหมดหรือยังเนี่ยโอ้โหโอเคค่ะรอดนะคะยู เย้ จะเห็นว่าถ้าใครรอดก็จะมีรายชื่อตรงนี้นะคะเป็นผู้รอดจากภัยพิบัติธรรมชาตินั่นเองนะคะโอ้โหผ่านมาแล้วด่านแรกเย้ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็รอเข้าไปด่านต่อไปกันเลยนะคะอ่ายู ตอนนี้เรารอดอ่ะต่อไปก็เป็น high school นั่นเองนะคะต่อไปเราก็จะเข้าไปเล่นใน map ชื่อว่า high school นั่นเองไปกันเลยค่ะโอ้โห ดูสิคะโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนวู้ไปเลยกันเลยค่ะวู้พี่ฮะผมชอบโรงเรียนฮะโหหน้าตาไม่น่าเป็นเด็กเรียนเลยนะเหมียวชาร์กโอ้ดูสิตรงนี้คือห้องเรียนนะนี่เราสามารถนั่งเรียนได้ด้วยนะโอ้โห โอ้คุณครูทำไมคุณครูผมไฮไลท์มากเลยอ่ะ นักเรียนโปรดนั่งลงโอเคค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงมันนั่งไม่ได้อ่ะคุณครูตอนนี้เราก็รอภัยพิบัติธรรมชาตินะคะตอนนี้อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้คือห้องน้ำหญิงนะคะนี่สามารถเข้าไปปลดทุกข์ได้ด้วยว้ายใครเข้ามาตามพี่ในห้องน้ำเนี่ยกำลังปลดทุกข์นะเนี่ยรู้ไหม เฮ้ยมาแล้วค่ะภัยธรรมชาติของเรานะคะ คืออะไรเนี่ยฝนเหรอ ฝนฝนอะไรอ่ะฝนตก ภัยธรรมชาติจากฝนนะคะนี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้โห ฝนตกลงมาแล้วค่ะ แต่ว่าคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะเป็นอันตรายนะคะเราก็ต้องอยู่ข้างในไว้นะคะอุ้ยดูสิคะอุ้ยน่ากลัวมากๆเลยอยู่ข้างในคงไม่เป็นอะไรใช่ไหมอุ้ยน่ากลัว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 อุ้ยข้างในก็เป็นค่ะดูดิมันมีอ้า พี่อยู่ตายแล้วน้องๆเออมาแล้วค่ะ โอ้ยมีน้องๆที่ตายด้วยไหมเนี่ยครั้งนี้นิวไม่รอดจากภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ ตายตายยังเกลียดอ่า โอเคค่ะตอนนี้เราก็รอมาแบบต่อไปนะโอ้โหโอเคค่ะอันนี้ก็คือผู้รอดชีวิตจากอันเมื่อกี้นะคะที่นิวตายมานั่นเอง เมื่อกี้โดนอะไรยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะตายเฉยเลยโอเคตอนนี้เราก็รอเป็นแมปต่อไปเลยไปด่านต่อไปนะคะดูนะมีน้องๆเข้ามาเล่นมากมายต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้โหสุดอุ่นใจยังไงชอบกล นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันดับ top สิบนะคะของผู้รอดชีวิตนั่นเองโอ้โห อ่ามาต่อไปนะคะ quiz shop นั่นเองนะคะน่าจะเป็นเอ่อ shop เสื้อผ้าหรือเปล่านะว้าว ดูสิคะ ตรงนี้นะคะโอ้โห ว้าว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 อุ้ยตึกแดงๆนั่นคืออะไรอ่ะพี่นิวฮะไปตึกแดงๆฮะผมอยากไปฮะ อุ้ยคืออะไรเนี่ยเราเข้าไปตึกแดงกันเลยนะคะ ดูสิคะมีคนเข้าไปเต็มเลย ตอนนี้เราก็ต้องไปตามเขาอุ้ยจ้า ปึ๊บไปขึ้นไปเลยค่ะน่าจะเป็นภัยพิบัติอะไรสักอย่างนะที่มันแบบว่าต้องขึ้นไปที่สูงหรือเปล่าเนี่ยทำไมขึ้นกันไปอ้ามันคือลม ลมพายุอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยเหมียวชาร์กตอนนี้พี่นิวมืดมัวไปหมดเลยโอ้ตายแล้วพี่นิวจะไปโอ้ยนั่นเราคือโอ้ตายแล้วเหมียวชาร์กโอ้มันคือพายุฝุ่นนั่นเองนะเหมียวชาร์กโอ้โห เราคือเราต้องอยู่บนนี้เราจะเป็นอะไรไหมเนี่ยพี่นิวฮะผมมองไม่เห็นอะไรฮะฝุ่นเข้าตาผมหมดแล้วฮะ โอ้ยเหมียวชาร์กพี่ก็ฝุ่นเข้าตาหมดแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วตายแล้วอยู่บนนี้เราจะรอดใช่ไหมเหมียวชาร์กโอ้ยดูข้างล่างเดี๋ยวจะเป็นอะไรไหมเนี่ยน่าจะรอดฮะพี่นิวพลังชีวิตเราไม่ลดเลยฮะโอ้ตุ๊กกี้ห้าสี่สามพลังชีวิตจะตายแล้วนะคะอ๋อขอให้รอดนะคะน้องอ่าอู้ตายแล้วเหมียวชาร์กอู้น่ากลัวมากๆเลยเฮ้ยพายุเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย ยน่ากลัวมากเลยค่ะ ตอนนี้พายุก็ยังไม่หมดเลยนะคะ โอ้มันช่างเนิ่นนานเหลือเกิน แต่รู้สึกว่าอยู่บนนี้อ้ายมันมีอะไรหล่นมา รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะว่าอันข้างหลังมันก็สามอ้ายข้างหน้าก็ร่วงอุ้ยตายเลย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ตายแล้วทุกคน ทุกคน เริ่มหลายเริ่มหายไปทีละคนสองคนนะคะตอน น้องๆน้องๆเกาะกลุ่มกันไว้นะคะ โอ้ตายแล้วพี่นิวพี่นิวว้ายรู้สึกว่าตรงนี้มันเอ็นเอียงอะว้ายคือมันเอ็นอะอย่าร่วงอย่าร่วงอย่าร่วงเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยพายุ รู้สึกว่าคนที่อยู่ข้างล่างจะปลอดภัยที่สุดนะคะว้ายว้ายว้ายไต่ไว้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  <laughs> ว้ายรอดนะคะยูฮูเย้ โอ้โห ขนาดอยู่บนที่สูงก็ยังรอดได้นะคะ ว้าวโอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็รอดชีวิตมาแล้วยูฮูโอ้รอดมาสองด่านแล้วอะแต่ตายไปด่านนึงอะโหถือว่ายังโอเคอยู่เลยค่ะเอ้าด่านต่อไปก็เป็น Party Palace อีกแล้วค่ะ เอาไปดูกันว่าจะเป็นภัยพิบัติอะไรไปแล้ว นี่มาที่เดิมนิวชอบด่านนี้มากเลยค่ะ เพราะว่ามันมีของเล่นให้เรานะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปขี่ม้าหมุนกันดีกว่า เวฟโอ้ตายแล้วขี่ม้าหมุนโอ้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 ทำไมขี่แล้วมันเป็นอย่างนี้โอ้ตายแล้วเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวว้าย <laughs> ทำไมม้าหมุนมันไวอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้โหตอนนี้เราก็รอภัยพิบัตินะคะโอ้โหดูสิคะม้าหมุนแบบมาไวมากนะคะ โอ้ย อุ้ยอันนี้คืออะไรข้างบนแต่ไม่กล้าขึ้นไปอ่ะกลัวมันจะเป็นแผ่นดินไหวนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่ข้างล่างกันดีกว่านะคะนั่งรอชิวๆนะคะ นั่งรอไปอ้ายมาแล้วค่ะ คืออะไรเนี่ยเมทัลน้ำเหรอคะโอ้ น่าจะเป็นภัยพิบัติจากน้ำนะคะ ตรงนี้โอ้โหนี่คุณอะไรเนี่ย Star Wars หรือเปล่าคะคุณมาจากอากาศใช่ไหมคะ คุณมาจากอวกาศดาวดวงไหนคะโอ้โหชุดคุณเท่มากเลยค่ะดิฉันชอบเอ๊ะเอ๊ะไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะอ๋อมันเหมือนน้ำตกลงมาเหรออ๋อเหมือนมีของตกลงมานะคะ ตอนนี้ โอ้โห ทุกคนนั่งกันแบบใจเย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวว่าเราเข้าไปดีกันดีกว่านะ เออน่าจะปลอดอุ้ยตัวนี้ก็ไม่ปลอดภัยหรือเปล่าหลังคาหายไปแล้ว หลังคาค่อยๆหายไป หรือยังไงเดี๋ยวเราจะรออยู่ข้างนอก <laughs> ตรงนี้อ้ายเดี๋ยวคือเราต้องคอยระวังสิ่งของที่มันร่วงลงมานะคะ พวกเอ่ออะไรทุกอย่างอุ้ยจะไปอยู่บนนู้นก็เต็มเลยค่ะโอ้โหอยู่บนนู้นก็เต็มเลย โอ้โห จะเนว่าอันนี้ด่านนี้อยู่ข้างล่างไม่ปลอดภัยนะคะโอ้โหตายแล้วเต็มไปหมดเลยค่ะวายน้องๆเอาชีวิตรอดนะพี่นิวเอาใจช่วยพี่นิวยังเอาตัวไม่รอดเลยอยู่ตรงมุมนี้จะดีที่สุดนะไม่น่าจะมีอะไรมาแบบมาโดนเราได้ อุ้ยมีลูกไฟด้วยนะ มันคือลูกไฟนั่นเองนะคะดูดิลอยลงมาจากฟ้า วายน่ากลัวมากเลยอ่ะเฮ้ยวาย อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวโอ้ยโอเคค่ะรอดนะยูฮูเย้รอดไปอีกด่านแล้วอ่าด่านต่อมานะคะเป็นที่ด่าน Living Raceway นะคะ เป็นด่านอะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันช่วยครับ เอ๊ะทำไมมันเหมือนอ๋อ เหมือนด่านอ่าแข่งรถนะคะนี่ค่ะ โอ้เป็นสนามแข่งรถนั่นเองโอ้โห เดี๋ยวเราก็ไต่ขึ้นไปนะคะจ้วนี่โอ้โหเฮ้ยขึ้นไปบนนั้นได้ด้วยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปโอ้ใครชนกันเด็น <laughs> จนพี่นิวปิวเลยนะคะทีเดียว อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย อันนี้มันเหมือนแบบว่า ปีนขึ้นไปได้อีกนะคะอ่ะลองปีนขึ้นไปกัน ช่วยโอ้โหตอนนี้เรามาอยู่บนหอคอยสูงสุดแล้วนะคะนี่มีธงด้วยเย้ โอ้โหดูข้างล่างสิคะมีการแข่งรถด้วยนะคะ ไฟโอ้เป็นด่านที่แบบว่ามีไฟออกมาจากพื้นนั่นเองนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวขออยู่ข้างบนก่อนแล้วกันนะดูดูฟอร์มก่อนนะคะ ว่ามันจะมีไฟข้างบนหรือเปล่าอ่ะมันจะมีไฟออกมาจากข้างนี่ค่ะมีไฟออกมาเต็มเลยค่ะข้างล่างนะคะโอ้ตายแล้วน่ากลัวมากๆเลยเหมือนด่านแรกที่เราเจอมาเลยนะคะโอ้โหมันจะขึ้นมาข้างบนไหมเนี่ยไฟอ่ะอุ้ยน้องคนนี้มีกล่องของขวัญอยู่บนหัวด้วยอ่ะ <laughs> พี่นิวชอบอ่ะโอเคค่ะตอนนี้อยากอยากขึ้นมาข้างบนนะไฟอ้ายมีไฟด้วยเหรอข้างบนอย่ามีนะเฮ้ยมีไฟด้วยอ่ะทำไงอ่ะว้ายโอ้ยเออเออตายนะคะอ้ว ตายอีกแล้วด่านนี้ทำไมฉันตายบ่อยเหลือเกินพี่นิวคะเราตายสองรอบแล้วนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็มารอด่านต่อไปแล้วนะคะตายได้ก็เริ่มใหม่ได้นะคะ <laughs> นี่ค่ะนี่คือเกาะนะคะเกาะของเราอุ้ยดูสิคะ ยังมีคนแบบว่า เอาชีวิตรอดอยู่เลยนะคะตอนนี้โอ้โหโอ้โหดูสิคะเต็มไปหมดเลยค่ะอ่าอันนี้ก็จบเกมแล้วนะคะแต่ว่านิวตายไม่มีชื่อ <laughs> ต่อมานะคะก็เป็นด่าน Party Palace อีกแล้วนะคะโอ้ด่านนี้นี่มาบ่อยเหลือเกิน มาบ่อยมากด่านนี้รู้สึกว่าจะไม่มีด่านอื่นแล้ว <laughs> โอเคเราก็มาเล่นกันด่านนี้นะคะ ช่วยครับอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอึ๊บอู้ อุ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ยปึ๊บ อ๋อเหมือนที่เล่นเหมือนตีนะคะตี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 ให้มันมีอะไรโผล่มาไวกิ้งเราเล่นไปแล้วอ่ะ พี่นิวฮะทำไมเรามาสวนสนุกกันบ่อยจังเลยฮะนั่นสิเหมียวชักพี่เริ่มเบื่อสวนสนุกแล้วนะโอเคอันนี้คือรูปปั้นนะคะโอ้ รูปปั้นรูปปั้นเต็มไปหมดเลยนะคะอ่ะอุ้ยดูสิเหมียวชัก มีแบบว่าอะไรเนี่ย กาชาปองเหรอแบบว่าหมุนแล้วได้อุ้ยอุ้ยภัยพิบัติของเรามาแล้วนะคะแฟลตฟุตอ๋อน่าจะเป็นสิ่งของที่ตกลงมาหรือเปล่าโอ้ดูสิคะฟ้ามืดไปหมดเลยนะคะตอนนี้ ยังไงนะเนี่ย ว้าย โอ้ดูสิคะทุกคนไปอยู่บนนี้กันหมดเลยอะอ้ายน้ำมาอีกแล้วทำไมฉันเจอแต่น้ำเนี่ยโอ้ตายแล้วคือปีนปีนว้าย <laughs> ปีนไม่ทันแย่งกันปีน <laughs> ปีนไม่ทันอะโอ้ตายแล้วโอ้ย แย่งกันปีนนะคะเลยตกลงมาตายเลยนะคะตายอย่างเขียดดูนะคะทุกคนก็ยังเอาชีวิตรอดกันอยู่เลยนะคะตรงนู้น แม่ แต่นิวปีนไม่ทันน้องๆเล่นเก่งมากเลยนะคะ <laughs> น้องๆเล่นเก่งมากเลยค่ะแบบว่าสามารถชีวิตรอดได้อ่า โอเคเดี๋ยวเรารอไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านี่ค่ะนี่คือรายชื่อผู้รอดชีวิตนะคะโอ้มีน้องยาดักโซมาด้วยนะคะคนนี้แฟนคลับพี่นิวนะคะอ่าแล้วก็บาสเลิฟนะคะถ้าใครไม่ได้อ่านชื่อต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าจำได้นะคะอ้อแล้วก็น้องโดนัทนะคะ I O U N Y นะคะเข้ามาร่วมเล่นด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยอ่ะต่อไปนะคะ Next Wave Sunny Land นะคะเป็นแบบอะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแบบนี้ยังไม่เคยเจอวู้มาแล้วค่ะวู้เป็นเหมือนเอ่อพลังงานเขาเรียกว่าไงโรงงานแสงอาทิตย์หรือเปล่า <laughs> อันนี้นะคะเราลองไต่ขึ้นไปข้างบนดูนะคะช่วยอันนี้ก็ไม่รู้จะภัยพิบัติอะไรพอพอไม่ไต่ขึ้นข้างบนก็ออกตกลงมาอีกอะเอาตกเอานะคะโอเคเดี๋ยวเรารออยู่ข้างล่างดีกว่านะคะตอนนี้มารอลุ้นกันนะคะว่าภัยพิบัติในแมปนี้คืออะไรพี่นิวฮะดูน้ำสิฮะสวยงามมากเลยฮะโดดลงไปได้ไหมฮะโดดลงไปก็ตายสิอู้มาแล้วค่ะอ๋อเป็นอ่าภัยพิบัติที่มีไฟขึ้นมาจากพื้นนั่นเองนะคะโอ้โหยังไงล่ะเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นมาจากพื้นนะคะเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นี้นะคะอยู่จำได้เลยเนี่ยโอ้โหมันก็จะมีไฟแบบว่าไล่ลงมานะคะอยู่ตรงพื้นดูดิคะทุกคนมาอยู่ตรงนี้หมดเลยตายแล้วด่านนี้มาแล้วค่ะไฟด้านนู้นโอ้โหไฟมาแล้วไฟเยอะไฟเยอะไฟเยอะโอ้ยมาแล้วไฟว้ายเฮ้ยน่ากลัวมากเลยมันจะไล่มาทางนี้นะคะได้โปรดจะมาทางนี้เราเคยตายเพราะนายแล้วโอ้โหเอ้ยไฟเต็มไปหมดเลยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยไฟไฟไฟว่าไฟจะอยู่แค่ตรงนู้นนะคะไม่ได้มาตรงนี้นะคะรู้สึกว่าเราจะต้องรอดนะคะจูเราต้องรอดแน่นอนดูตรงนั้นดิคะโอ้โหบ้านพังไปหมดแล้วว้ายพี่นิวฮะบ้านพังหมดเลยฮะตอนนี้รู้สึกว่าพี่นิวอยู่ในวงล้อม <laughs> ว้ายมีอะไรกระเด็นมาโอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว <laughs> เราจะรอดไหมเนี่ยขอให้รอดขอให้รอดรู้สึกว่าเราใกล้จะรอดแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้ยน้องๆทุกคนน่าจะรอดนะคะดูแล้วอ่ารอดหรือเปล่าโอ้รอดนะคะยูฮูเย้รอดนะคะในแบบนี้เย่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 อ่าโอเคค่ะเอาวันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะก็แบบนี้เป็นแบบที่สนุกมากนะคะพี่นิวก็เล่นหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็มาจอยกับน้องๆนะคะเพื่อที่ได้เล่นกันหลายๆคนนะคะต้องขอขอบคุณน้องทุกๆคนนะคะที่เข้ามาร่วมเล่นในแบบนี้นะคะก็ครั้งหน้านะคะเดี๋ยวก็มาร่วมเล่นกันใหม่นะคะยูฮูเย้วันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆนะคะพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะยูฮูบ๊ายบายค่ะเย้โอ้ยจะได้ไปแบบต่อไปอีกแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วต้องเอาชีวิตรอดต่อแล้วเนี่ยว่าไปดีกว่า